I super hot.
นมผงคาร์เนชั่น
Hello ไอเด็ด
และมี DHA โตขึ้นก็ทำอะไรได้มากขึ้น ไม่ คาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง แค่10
Hello
ลองเลย
สวัสดี สวัสดีเจน เจน
แล้วมันลุ้น เมื่อซื้อสินค้าในเครือ OR ตามยอดที่กำหนด และสะสมคะแนนรวมการ์ดลุ้นของรางวัลรวมมูลค่ากว่า
ชื่ออะไรครับ ชื่อไผ่ค่ะ
จูนบอกความเป็นจูนของผมบางโมเมนต์ก็อยากสนุกบางโมเมนต์ก็อยากสร้างสรรค์แต่ก็ต้องแลกกับผมเสีย
ไว้หน้ามา พี่แกรี่ขอบคุณค่ะ
ด้วย Smart Target Technology ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมดูอิ่มน้ำนุ่มสวยปลอดเส้นบอกความเป็นจูนได้เต็มที่
อะไรอะ
เปลี่ยนชีวิตอยู่บ้านให้มีรสชาติด้วยเครื่องเทศแบบเน้นๆ
Do you go
น้ำต้มกระดูกหมูเข้มข้นจากคนอร์ ก้อนเดียวจบ เติมรสชาติดีๆให้ครอบครัว คนอร์ซุปก้อน
ดื่มเลยไม่ต้องรอ สก๊อตถังเช่าซุปไก่สกัดพร้อมสมุนไพรจีน 5 ชนิด สก๊อตถังเช่า AGC Magic for Life หนึ่งในผู้นำด้านการผลิตกระจก เคมีภัณฑ์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง
Where you Are you
ความสุขมีอยู่ทุกที่
What you
ด้วย Magic จาก
24 I did.
หมอเรื่องขาหนูดูออร่าจังว้าวดูฉ่ำเด้งแค่ผิวแล้วหอม
สวัสดีค่ะพี่อัศวิน
ต้องซิตราซีอีเจลโลชั่นใหม่ วิตามินซี 50 เท่า ไม่เหนอะดูออร่าฉ่ำ
นี่
ใหม่ซิตราซีอี
เร็วจัง
โฟโมสโอเมก้า369โปรเพิ่ม DHA 12 เท่า และวิตามิน B12 สูง
พี่มอนขอบคุณค่ะ
กำลังกับระบบประสาทและสมองโฟโมสโอเมก้า369โปร
แตงโมลำไย ลำไย
เถียงอะไรกันนะ
ครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บหน้าดูสว่างกระจ่างใสเซรั่มลำไยช่วยลดเลือน ลำไย
ยัง
ลำไย
สรุปว่า
ทั้งเจ็ดทั้งคู่ค่ะ
<laughs> I have this you see
ซันไล เลมอนโทโก
I have Facebook.
เพียงหนึ่งหยด ช่วยขจัดคราบมันออกง่ายและล้างออกก็ง่าย
พี่อุ้ม พี่อุ้มบ้านดอนพี่อุ้มบ้านดอนขอบคุณค่ะ
ได้มากกว่าซันไลเลมอนโทโกเพียงหนึ่งหยด ช่วยขจัดคราบมันล้างออกง่าย
วันนี้ว่ายไหม
เนสกาแฟกระป๋องลาเต้
ว่าย ว่ายน้ำเหรอพี่อาจารย์ แล้วแต่สวัสดีจ้าพี่ก็แล้วแต่ พร้อมมาเป็นเมีย ก่อนพี่จะให้หนูไปเป็นเมียพี่พี่เรียกชื่อหนูให้ถูกก่อน
ชื่อใหม่ Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ 100%และผลไม้
โอเค I did ทากาฮิโร่ thank you
ความสดชื่น
ทานข้าวยังยังค่ะพี่เจ๊หนูเพิ่งตื่น
ที่สุดทุกซอกซอย ทุกซอกซอยทุกซอกฟัน
ยกชื่อเขาถูกบอก
Soft and Slim ซอกซอยเข้าถึงทุกซอกฟัน ในใจยอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
Follow me. ลงตอนไหน อยู่ยาวพี่บอล อยู่ยาวเพราะว่าหนูตื่นแล้ว หนูไม่ต้องไปไหน
นมผงตราหมีสูตรใหม่ มีไทเปอร์โปรได้ทั้ง DHA LGG และแคลเซียม ช่วยให้ลูกแข็งแรง เพิ่มโอกาสเรียนรู้ นมผงตราหมีสูตรใหม่ from Nestle
How tall are you?
จากกรณีที่โซเชียลมีการแชร์ประกาศตามหาลูกสาวฝาแฝดทั้งสองคนของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
164.
พร้อมกับกล่าวหาว่าทั้งคู่ นั้นมีความร่ำรวยผิดปกติ
You know?
และเรียกร้องให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินนะครับ ล่าสุดนางสาวธัญญาและนางสาวนิฐาจันทร์โอชา ลูกสาวทั้งสองคนของท่านนายกรัฐมนตรีมอบอำนาจให้ทนายความเข้าไปแจ้งความเอาผิดดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จแล้วที่สน.นางเลิ้งครับ
อารักกัน
ช่วงนี้กลับไปติดตามความสนุกของละครเรือนเบญจพิษกันต่อครับ
ฉันชื่อบุษบา ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 20:15 นาที
ตาเหมือนตุ๊กตา
ชีวิตมันไปต่อ
พี่โจโจพี่โจ พี่โจโจขอบคุณค่ะ
ลดดอกเบี้ยไงเหลือ 0.88 ไม่ต้องมีคนค้ำรับเงินเลยดอกเบี้ย
ไล่อยู่ไล่อยู่
ถึง 30 กันยายนนี้
ตากลม
ผิวนมกระจ่างใสใน 1 2 3
กดติดตามนะขอบคุณค่ะ
แล้วพ่อของทัพพิม
พี่บอลขอบคุณค่ะ พี่บอลสู้
พ่อของคุณอยู่ที่ไหน
ชื่อปลายโกะไหมชื่อไผ่ค่ะพี่จิชื่อไผ่โกะ
น้าทัพพิมบอกว่า พ่อของผมเป็นพ่อในเรือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ็คหอมพุง
แล้วผมจะฆ่าตายครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่จริง
ไผ่เนี่ยใช่ไผ่พงศธร
ผมรู้แล้วครับ ว่าน้าทัพพิมโกหกผม เพื่อให้ผมมาแก้แค้นให้
ไผ่โกะ ไผ่โกะ
แล้วคุณพระนะครับ คุณพระเป็นอะไรกับแม่ผมกันแน่
Hello, good morning Hiroki, thank you Hiroki. โอ้ย ไผ่เกาะ
แหวนเป็นเมีย
ไม่ไผ่เกาะไผ่เกาะจังเลย พี่แชร์ให้เงี้ยขอบคุณค่ะ
แต่เป็นเมียที่ฉันรักที่สุด
Good morning, good morning
ถึง
คือไซนี่ ฮะ อยู่ในใจเสมอฮู้บอ
ฉันต้องรับแหวนคืน
แม่นบ่ ผู้งามหลาย อีดี ไอโจ ไอโจคือเว่าเล่าได้ คนทั้งใด รักแมวพี่ป๊อปอายสวัสดีค่ะ
คุณพานุเขารู้ไหมครับ
Good morning เย้พี่บอลได้จังเต้า
ปีนี้พ่อฤทธิ์อายุเท่าไหร่ ย่าง24ครับ
ไว้ ไว้ เต้า
วันที่แหวนออกจากเรือนไป แหวนท้องลูกของฉัน นับเวลาก็24 ปีพอดี
เขาบอกภาษาบ้านเฮาคือสิไฮโซเนาะ พี่อุ้มบ้านนอนขอบคุณค่ะ เย้จับยาวเอ้ยจ้องนาวแนว
เขา ของพ่อฤทธิ์แหวน
ทำงานกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายตาดำดีจัง
งั้นแสดงว่า ผม
อ๋อ คนใส เราก็ถึกเลย คนอุบลค่ะ พี่ใจคนครับคุณค่ะพี่ใจคน กินยายังพี่เราก็กินน้ำมะพร้าวไปกำลังว่าคุณพูดอะไร คิดว่าคนเหนือ พี่เอ็ม ฟังไม่ออกใช่ไหมล่ะ ฮะ อุบลมัน อุบลราชธานี ไอ้กับคนอุบล เอ้า คนอำเภอไหน
คุณพี่ จับไอ้ลิศไว้
ไอโจไอโจโจ
ที่ไหน
ใช่
เราต้องการห่วงเวลา
<laughs> พุงน้องหน้าจูบ
คุณพี่จับไอ้ลิศไว้
พี่บอลทำไมออกก่อน
ไม่เอา
ข้างบ้านมีหมา
ฉันบอกให้หยุดไง ทำไมเจ้าคะมันเป็นคนไร้ฉัน
ตอนนี้เจ้าอยู่ไสตอนนี้อยู่กรุงเทพ
ได้ยังไง
ตอนนี้อยู่กรุงเทพ ตะกี้หนูเห็นงานอยู่สนามบิน ตะกี้หนูทำงานอยู่สนามบิน
วันที่แหวนออกจากเรือนแหวนท้องแก่แล้วก็ลิศจะไม่ใช่ลูกฉันได้ยังไง มันอาจจะมีผัวใหม่แล้วก็ได้
พี่แบงค์ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่เด็กที่อยู่ในท้องของแหวนตอนออกจากเรือน ไม่มีวันเป็นไปได้ เพราะว่าลูกของแหวน
หน้าตาคือเปลี่ยนไป โอ๊ยเขาก็มาอยู่แต่อยู่บนกะหนาแนวนี้ แต่อยู่บนกะหนาแนวนี้บ่ได้หนามาเปลี่ยนตอนมาอยู่กรุงเทพได้
ไม่ใช่ลูกของฉัน ตอบฉันมา
อุบลนี่ใกล้ชุมพรไหม
คุณพี่
ไม่ใกล้เลย
ยาก็อยากช้า
พี่เอ็ม ชุมพรอยู่ไหนวะ ชุมพรอยู่ไหนชุมพรอยู่ภาคใต้เปล่า
ว่าพ่อฤทธิ์เป็นลูกของฉันกับแหวน หล่อนถึงได้จะฆ่าเขา
อามบินให้งานอย่าง งั้น
มันไม่ใช่ลูกของคุณ
เป็นกล่าวสายการบินไทยสมัย
อีฉันทำเพื่อปกป้องคุณพี่นะเจ้าค่ะ
ฉันเหรอ
พี่ดินไหนค่ะ
ตัวเองมากกว่า
พี่สรุตขอบคุณค่ะพี่สรุต
คุณจริงสิเจ้าค่ะ อีฉันเป็นแค่เมียรอง
พี่บอลขอบคุณ
ไม่ใช่รักแรกของคุณพี่เหมือนกับแหวน20 กว่าปีที่ผ่าน
พี่อุ้มบันดอนขอบคุณค่ะพี่อุ้มบันดอน
คุณพี่ไม่เคยลืมความรักที่มี
พี่เจมส์สวัสดีค่ะพี่เจมส์
คุณพี่ไม่เคยเห็นอีฉันเลย
เห็นสิ ฉันถึงได้มองคน
ตื่นเช้าแล้วเนี่ยตื่นเช้าดิพี่ดินเมื่อคืนหนูนอนเร็ว หนูนอนเร็วเมื่อคืนนอนแต่5 ทุ่มตอนนี้ตาใสปิ้งเลยเนี่ยตอนนี้
คนคือมีโอกาสที่ลุ่ง
พี่เบิร์ด
เจียมเนื้อเจียมตัว
พี่เบิร์ดไหนวะ ไอครีม no I eat coconut พี่ฟุกขอบคุณค่ะพี่ฟุก พี่ฟุกเกอร์
หลอกลวงทำร้ายคนอื่น เวลาจะทำอะไรเคยคิดถึงพ่อเพชรบ้างไหม ลูกจะเสียใจแค่ไหนที่แม่
bye bye โอเคค่ะพี่บอลจุ๊บจุ๊บพี่เอสวัสดีค่ะ เห็นหน้ามีกำลังใจทำงาน กินหยัง กินมะพร้าวค่ะพี่เอ็ม
เธอต้องการเป็นเธอพอใจได้เป็นคน สำคัญเสมอ ฉันจะทำทุกทางที่มีให้มีเป็นที่หนึ่งในใจ
อยากกินด้วย
จะโดน
หมดเงี้ยวอ่ะ
Dream World เชื่อว่าสนุกอย่างมั่นใจในราคาสุดปังกับเครื่องเล่นไม่จำกัดรอบเพียง 500 บาท จากปกติ 600 บาท วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้
ไว้ไม่ยิงอ่ะ
ที่ Dream World
จะยิงตั้งไหนเนาะ กินอะไรครับผมไป อันนี้ค่ะ พี่เติ้ลสวัสดีค่ะพี่เติ้ลพี่ทายสวัสดีค่ะ ทุกคนได้กินอะไรอยู่กินมะพร้าวค่ะพี่สมมา พี่คิมขอบคุณค่ะพี่คิม ยืมหน้ามาเข้าฝัน เขาสิงเอาอยู่บ่เขาสิง ยังไม่นอนเลย9 โมงเช้าไทยอ้าวพี่ดินยังไม่นอนเหรอกินน้ำสมุนไพรไปแน่ๆเลย พี่บอยขอบคุณค่ะพี่บอย พี่เจเจชอบ อันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำยังค่ะพี่เอ็มตื่นมาก็ไล่เลยน้ำน้องไม่ต้องอาบสวัสดีจ้าคนสวยสวัสดีค่ะพี่ไทยพี่ไทยไปทำงานแล้วเหรอ
ให้สดใสใหม่คอมฟอร์ตแอนตี้แบค
เนสกาแฟกระป๋องอร่อยเข้ม
ที่นี่จะ10 โมง
อร่อยแล้วพี่เข้มดีไม่ต้องเขย่าเชื่อน้องนะพี่อร่อยดีพี่อยากเขย่า
เข้าสิงแล้วบอกให้ออกไง พี่ขนมต้มสวัสดีค่ะพี่ขนมต้ม
แทงไวช่วยลด
ขอบคุณค่ะพี่ดิน
เช็คมั่นใจคูณ5ผ่านทุกเช็ค
ขอกำลังใจก่อนเรียนหน่อยค่ะ
ขอแนะนำแบบโรลออน
ทักแล้วเด้อโอเคพี่โจ
ใช้เทียบถังควรใช้แค่ไหน
อ่าเกินกระเดียอายุ5 ขวบฮะ
ก็รู้สึกสะอาด
เดี๋ยว
แล้ว
เพราะเป็นยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นค่ะ
หลอดหนึ่งใช้ได้นาน
อ้าว